เริ่มต้นชีวิตนักมวยตอนไหนครับ
ตอนที่ว่าเข้าป.4 ป.3 ป.4 เป็นแชมป์แล้วแชมป์นักเรียนนะ
ครับ
ไม่รู้แถวนักเรียนแถวตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 ล็อกกินเรียบโรงเรียนบนโรงเรียนน่ะ
อืม
จากนั้นมาก็ไปต่อป.1 ป.5 ป.6 ป.7 เป็นแชมป์
เข้ากรุงเทพนี่ตอนอายุเท่าไหร่
มาเจอ ป.17
อายุ17ทำงานหรือว่ามาต่อยมวย
มาต่อยมวยลุงมาชกที่งานทุ่งยักษ์อุตรดิตถ์ใช่ไหม
ครับ
ในนาม สายฝนลุงกัญญานะหรือรองฤทธิ์พยาขาว01 02 03 04นี่กำลังดังเลยดังสุดขีดละ
อืม
05 06 07 08เริ่มเลยแล้ว
รองแชมป์อันดับหนึ่งเวทีอะไรฮะ
ราชดำเนินลุมพินีปี01 02น่ะแสนศักดิ์ก็ซ้อมคู่ซ้อมมันได้แชมป์บอลโลกที่เชียงใหม่ลุงไปเป็นคู่ซ้อมมัน
เมืองสุรินทร์ อ๋อ
พี่น้องมารับเดี๋ยวได้แชมป์โลกที่เชียงใหม่ใช่ไหมดูเป็นคู่ซ้อมมันโน่นเชียงใหม่มันได้แชมป์โลกก็เป็นคู่ซ้อมมันเพราะไม่มีมวยตัวรุ่นเดียวกับ